Mailchimp หรือ Mail System ที่เราสามารถ จะสร้างอีเมลขึ้นมาครับแล้วก็สามารถที่จะ ส่งแล้วก็เวลาสร้างเนี่ยเราสามารถ drag and drop สร้างตัวอย่างเมลครับให้ดูนิดหนึ่งครับตัวอย่างเมลอย่างเงี้ยครับผมก็คือสามารถสร้างอีเมล drag and drop content ต่างๆ เข้ามาเป็นเมลอย่างนี้ แล้วเมื่อส่งไปแล้วก็จะมีreport ประมาณนี้ครับผมว่า ส่งไปเท่าไหร่คนเปิดเท่าไหร่ใครเปิดบ้างนะครับ ใครคลิกบ้างนะครับ คลิกไปดูชื่อเขาได้นะครับ ว่าสมมติว่าคลิกเข้าไปดูชื่อเขานี่คือรู้เลยว่าคนคนนี้เขาเปิดอีเมลเมื่อไหร่คลิกเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ครับผมสมมติเราดูเกี่ยวกับ อีเมลครับก็จะเห็นนะครับว่าเขาเปิดเมื่อไหร่คลิกเมื่อไหร่นะครับเนี่ยครับส่งอีเมลไปเขาเปิดไหมเขาคลิกไหมนะครับแล้วก็ เขาเข้า workflow ไหนบ้างตรงนี้ก็จะเห็นข้อมูลหมดเลย แล้วคนนี้ถูก create ขึ้นมาด้วยอะไรนะเชิญเขามางานอันนี้เขาเปิดหรือเขาไม่เปิดนะครับก็จะเห็นข้อมูลอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวเมลหนึ่งฉบับนะครับ แล้วคุณสามารถเซตแล้วก็ส่งเลยเป็นครั้งครั้งหรือว่าเซตแล้ว save ไว้แล้วเดี๋ยวไปสั่งให้ระบบมันส่งว่า เช่นว่า delay ไป 1 วันส่งฉบับนี้ delay ไป 2 วันส่งฉบับนี้เนี่ยอย่างตัวอย่างตัวนี้ครับ ก็จะมี workflow อย่างเงี้ยว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็น MQL Marketing Qualified Lead เข้ามารอ 1 วัน ถ้าเกิดว่าเขามีอีเมล no เนี่ยส่งฉบับนี้ไปเห็นไหมครับ นี่คือเมลหนึ่งฉบับนะครับ นี่คือเมลฉบับนี้นะฮะนี่คือเมลฉบับนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด delay ไปอีก 2 วันแล้วก็ส่งฉบับนี้ไปเห็นไหมครับ delay ไปอีก 3 วันส่งฉบับนี้ไป อันเนี้ยคือเมลอย่างเงี้ยเมลตัวแต่ละตัวแต่ละตัวตรงเนี้ยเราเรียกว่า email automation นะครับผมโอเค นี่คือฟังก์ชันที่1นะครับอีเมลนะครับฉะนั้นเราสามารถทำอีเมลอีเมลยังเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับสำหรับการทำแบบไม่ใช่แบบว่าไปดึงอีเมลจากที่ไหนมาแล้วก็ส่งแต่ว่าเมลสำหรับคนที่เป็น prospect ที่มีความหมายกับเราครับ